สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูมิเตอร์ วัดไฟนะครับเพิ่งซื้อมาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัวนี้นะครับผมไปเจอมา ไปซื้อมาสองร้อยห้าสิบ จากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามัน จะใช้งานได้ ดีไหม มีสายมาให้ด้วย มีฐานแถมมา เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ ปรับไปที่ ดี ซี นะครับ ดี ซี สัญลักษณ์ เป็นรูปตรง เอ ซี ไฟบ้านสัญลักษณ์เป็นรูปหยักๆนะครับ แบตเตอรี่เราใช้ตัวนี้นะครับ ปรับไปที่ตัวนี้ เดี๋ยวลองวัดดู ลูกนี้นะครับ เป็นสิบสองนะครับ สิบสอง สิบเอ็ดไฟอ่อนหน่อยๆ อันนี้สิบสาม สิบสอง สิบสามลูกนี้เพิ่งชาร์จมานะครับ เดี๋ยวลองลูกนี้ ลูกนี้เก้าสิบ เก้า สิบ ลูกนี้ชาร์จไม่เข้านะครับ ผมลองชาร์จดูแล้วชาร์จยังไงก็ชาร์จไม่เข้า แต่สองลูกนี้ยังเข้าอยู่ ทีนี้ถ้าเราจะ เราจะเช็คสายขาดนะครับ เราก็ไปที่สัญลักษณ์รูปลำโพงนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คสายดู สายสีแดง เช็คดูว่าสายจะขาดหรือไม่ขาดนะครับ มันจะมีเสียงดังอีดอีดอีดนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ เครื่องนี้เสียงมันเบามากนะครับ ตอนบันทึกเสียงเสียงมันอาจจะไม่เข้านะครับ มันจะไม่ได้ยิน แต่ตัวจริงๆมันแล้วมันมีเสียงออกนะครับ เสียงอีดอีดนะครับ จะมีเสียงดังอีดอีดนะครับ แสดงว่าสายไม่ขาด ถ้าเราเช็คไปแล้วมันเงียบก็แสดงว่าสายขาดนะครับ สำหรับสำหรับพวกค่าอย่างอื่นนะครับ ค่าโอห์ม ค่าโอห์มพวกนี้นะครับ เหมาะสำหรับช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมเป็นช่างมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะ ได้ใช้แค่
ใช้สองช่องนี้นะครับ
ดีซีนะครับ เอ ซี ก็เป็นไฟบ้านนานๆจะได้เช็คสักครั้งหนึ่ง ถ้าไฟไม่ตกเราก็ไม่ได้เช็คนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะได้ใช้ คือ ดี ซี นะครับ ช่องอื่นก็ อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับคนที่ใช้เป็นก็ใช้ไปเลยนะครับ คนที่ใช้ไม่เป็นก็ ดูไว้เพื่อประดับความรู้ก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามและเข้ามาชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมกุศลหานสูงเนินนะครับ ช่อง KaLaLand ถ้าพิมพ์ KaLaLand ไม่ขึ้นก็ ต่อหลังด้วยไฟฟ้าหรือว่าบอนไซก็ได้นะครับ ถ้าพิมพ์ KaLaLand แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ